สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งใน channel Paoyingchub วันนี้นะคะกุ้งก็จะมาทำ 5 เพลงโปรโมทเกี่ยวกับ TWICE ที่กุ้งชื่นชอบนะคะ ก็อย่างที่กุ้งเคยจัดอันดับไปแล้วนะคะสำหรับเพลงในอัลบั้ม 5 อันดับนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ดูนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งเกาหลีก่อนนะคะทุกคน เพลงโปรโมทของ TWICE ในฝั่งเกาหลีเนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตและก็ติดหูมากๆนะคะ เพลงโปรโมทของ TWICE นะคะมีทั้งสิ้น 14 เพลงค่ะ ได้แก่เพลง Right Ooh Ah Cheer Up GG Knock Knock Signal Likey Earthshaker What is Love Dance the Night Away Yes or Yes The Best Thing I Ever Did Fancy Feel Special และสุดท้ายนะคะก็คือ More and More นั่นเองค่ะ รวมกันทั้งสิ้น 14 เพลงนะคะทุกคนแบบโอ้โหสุดยอดมากนะคะ การจัดอันดับของกุ้งเนี่ยเป็นอะไรที่เลือกยากมากนะคะ แต่กุ้งก็จะมาจัดอันดับจากการฟังบ่อยๆ แล้วก็ฮิตติดหูสำหรับกุ้งนะคะ ก็จะไม่รวมถึงการเต้น MV นะคะ เราจะแยกกันนะ เอาแบบเพลงที่ติดหูบ่อยๆแล้วกันเนาะ โอเค เราจะไม่รีรอนะคะ เราจะมาจัดอันดับที่ 5 ก่อนค่ะทุกคน อันดับที่ 5 ของเพลงโปรโมท TWICE ที่กุ้งชื่นชอบนะคะ ก็คือทัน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 เพลง More and More ค่ะ ในอัลบั้ม More and More นะคะทุกคน เพลง More and More นะคะ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพิ่งโปรโมทไปเมื่อเดือนมิถุนายนนี้เลยนะคะก็นับจากวันนี้เนี่ยก็คือ 3 เดือนแล้วนะคะทุกคนที่น้องเพิ่งโปรโมทไปนะคะ เพลงนี้เนี่ยกุ้งรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ดีที่สุดของ TWICE เลยนะคะ เพราะว่าเขารวมสิ่งดีๆจากหลายๆเพลงนะคะ มารวมกันในนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแรปนะคะ การแรปเนี่ยคือแบบดุดันมากๆนะคะ เหมือน Likey เลยนะคะ แล้วก็มี break dance ที่แบบมีความเต้นโหดๆเหมือน Likey เลยนะคะ การเต้นนะคะที่เขาผสมผสานจากเพลง Feel Special แล้วก็ Fancy ที่มีลวดลายเยอะๆนะคะ แล้วก็บวกกับ Dance the Night Away นะคะที่มีความแข็งแรงนะคะ การเต้นของน้องนี่คือแบบ perfect มากๆนะคะ แล้วก็เต้นหนักมากจริงๆนะคะ เพลงนี้นะ และส่วนคอนเซปต์นะคะก็เป็นอะไรที่แปลกตาแล้วก็แปลกใหม่สำหรับของ TWICE เลยนะคะ ที่เป็นคอนเซปต์โบฮีเมียนนะคะ ที่แบบแปลกตามากๆ แล้วกุ้งก็ว้าวมากๆเลยนะคะ แล้วก็จัดอันดับเพลงนี้เป็นเพลงอันดับที่ 5 นะคะของกุ้งค่ะ เรามาต่อที่อันดับที่ 4 กันนะคะสำหรับอันดับที่ 4 นะคะ กุ้งก็ยกเพลงนี้ให้เป็นเพลง Heart Shaker ค่ะ ในอัลบั้ม Merry and Happy นั่นเองค่ะ เพลง Heart Shaker นะคะ เป็นเพลงที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่ลงตัวมากๆ เพลงนี้เนี่ยฟังได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ คอนเซ็ปต์ก็มีอารมณ์ที่สดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็ น้องมาในคอนเซปต์ที่ชุดขาวกางเกงยีนนะคะ กุ้งแบบชอบมากๆเลยนะคะคอนเซปต์นี้นะคะ และเพลงนี้เนี่ยเฉพาะท่อนฮุกเลยนะคะ นายอนนะคะกับจีโยนะคะ คือแบบเสียงสูงมาก กุ้งไม่สามารถร้องได้เลยค่ะทุกคน แล้วกุ้งก็ได้แต่ฟังอย่างเดียวเลยนะคะ คือแบบก็ชื่นชอบเพลงนี้แล้วก็ฟังบ่อยมากจริงๆ เรามาต่อที่อันดับที่ 3 กันแล้วนะคะ อันดับที่ 3 นะคะก็คือ Dance the Night Away ค่ะในอัลบั้ม Summer Night นะคะทุกคน เพลง Dance the Night Away นะคะก็เป็นเพลงที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็ฟังเพลินมากๆนะคะ เหมาะกับช่วง Summer จริงๆนะคะทุกคน และเพลงนี้เนี่ยกุ้งก็สามารถร้องได้ด้วยนะคะ ก็เลยชื่นชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยฟังกุ้งร้องนะคะ สามารถไปดูกันได้นะคะ และเพลงนี้นะคะก็มีคอนเซปต์ที่น้องใส่ชุดว่ายน้ำนะคะทุกคน คือแบบกุ้งตายค่ะ ตายอย่างเขียดเลยนะคะ แบบโอ้โห เห็นแล้วก็ข่าวกันมากเลย ชอบมากนะคะ และส่วนตัวกุ้งนะคะ กุ้งชอบท่อนฮุกมากที่สุดเลยนะคะ ที่แบบ one two three let's go ชอบปารากันโน to little sleep low let's dance night away นี่คือแบบมันเป็นเพลงที่ทุกคนสามารถร้องได้แล้วก็เต้นได้กับเพลงนี้นะคะ มาต่อที่อันดับที่ 2 กันแล้วนะคะ คือแบบโอ้ยเลือกยากมากจริงๆนะคะ มาถึงอันดับที่ 2 อันดับที่ 1 เนี่ยคือแบบโอ้ยตายแน่ๆฉันตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเลือกยากจริงๆนะคะ ก็อันดับที่ 2 นะคะ กุ้งก็คือต้องยกให้เพลง Feel Special ค่ะ ในอัลบั้ม Feel Special นะคะทุกคน เพลง Feel Special นะคะ ก็เป็นเพลงที่มีความหรูหรามากเลยนะคะทุกคน และเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่มีความหมายให้กำลังใจได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จำได้นะคะ ฟังครั้งแรกเนี่ยคือร้องไห้เลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะท่อนของมินะนะคะ คือแบบท่อนของมินะคือมันอินมากๆเลยนะคะ เพราะน้องสื่อถึงตัวเองมากๆ คือทาง JYP เนี่ยเขาก็เขียนมาให้มันดีมากๆ ทำให้แบบอินไปกับเพลงนี้มากๆเลยนะคะ และโดยส่วนตัวนะคะ กุ้งชอบท่อนดายอนด้วยนะคะ ก็ น้องแรปได้ดีมากเลยค่ะYou make everything alright เรื่องหมุนแจกี้อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รู้เพี้ยนหรือเปล่านะคะ มันเท่มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วคอนเซปต์นะคะกุ้งว่าชอบมากๆด้วยนะคะ แบบน้องใส่ชุดขาว แล้วก็บวกความหรูหราของแต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ backdrop อะไรคือดีงามมากๆเลยนะคะทำให้เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงอันดับที่ 2 ของกุ้งเลยนะคะสำหรับเพลงโปรโมทของ TWICE ค่ะ โอ้ยมาตอนที่อันดับที่ 1 กันแล้วนะคะทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่ เลือกยากมากที่สุดเลยนะคะ ก็โอ้ยมีความเหนื่อยมากเลยค่ะ พูดเยอะมากนะคะวันนี้ สำหรับอันดับที่ 1 กับอันดับที่2นะคะ กุ้งก็ตัดสินใจหนักมากนะคะ ว่าจะอันไหนเป็นอันดับที่ 1 ดีนะคะ ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ติดหูกุ้งมากๆนะคะ แล้วก็ชอบที่สุดตั้งแต่ฟังครั้งแรกเลยนะคะ เพลงอันดับที่ 1สำหรับกุ้งนะคะ ได้แก่ เพลงแฟนซีค่ะในอัลบั้ม Fancy You นั่นเองค่ะทุกคน เพลงแฟนซีนะคะก็เป็นเพลงที่จังหวะสนุกสนานมากๆนะคะ และเพลงนี้ก็คือติดหูในการฟังครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งเนี่ยสามารถร้องได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะว่า Fancy You อะไรประมาณนี้นะคะ คือแบบชอบท่าเต้นด้วยแล้วแบบมันฮิตหลายๆท่อนนะคะ แล้วแบบ เพลงนี้คือมันดีมาก แล้วกุ้งสามารถนำเพลงนี้ไปเต้นในห้องน้ำแล้วก็ลื่นหัวแตกกันหลายรอบมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่นะคะ แล้วเพลงนี้นะคะก็มาคอนเซปต์ All Black นะคะ ที่แบบเป็นครั้งแรกของน้องที่กุ้งเคยเห็นเลยนะ คือเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะคะ และอีกชุดหนึ่งนะคะก็คือชุดแฟนซีนะคะ คือแบบน้องก็คือใส่สีกันเต็มที่เลยนะคะ ทั้งเขียวส้มโอ้โห คือลายตาหมดเลยนะคะก็เพลงนี้นะคะกุ้งชอบทุกท่อนทุกการเต้นนะคะแล้วก็ทั้งแรปทั้งอะไรเงี้ยดีไปหมดเลยนะคะแฟนซี ชอบมากจริงๆค่ะ จบกันไปสำหรับเพลงโปรโมทของเกาหลีแล้วนะคะ คือแบบร้อนมากทุกคน กุ้งจะขอพักกันไว้เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับเพลงโปรโมทญี่ปุ่นนะคะ ก็ดูกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ใครชื่นชอบเพลงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กุ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ I know fancy you. Bye.